สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับเกษตรหลังบ้าน channel นะครับ สำหรับวันนี้จะพามาดู ลูกนกเขานะครับ นกเขาที่มาไข่อยู่ที่บ้านนะครับ ตอนนี้ออกลูกแล้วลูกเริ่มโตแล้วครับ2 ตัว นอนสบายเลยนะครับตอนนี้ รอแม่มาให้อาหาร เขา2 ตัวนะครับ ทำรังที่บ้านนะครับ ตอนนี้แม่ก็ไปหาอาหารอยู่นะครับ นอนนิ่งครับ น่าจะ ประมาณ2 อาทิตย์นะครับก็จะน่าจะบิน ลูกน่าจะแข็งแรงบินไปได้นะครับตอนนี้ก็รอแม่อยู่นะครับนกเขาไม่ใช่นกเรานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ รอติดตามตอนลูกนกจะบินนะครับ ปีนบันไดขึ้นมาถ่ายเอา ไปเลยครับ